ก็สวัสดีแฟนเพจเกษตรไทยพัฒนา เพื่อนๆพี่ๆป้าๆน้าอา ที่มีใจรัก ในธรรมชาติและการทำเกษตรทุกท่านครับ พบกันเช้าวันนี้ผมจะพาชมสวนครับที่ ได้ทำการขุด เป็น โคกหนองนา ขุดไว้2 ปีแล้วครับเพิ่ง ได้มาทำ เป็นปีแรกครับปีนี้เป็นปีที่1ครับ ครบรอบ1 ปีครับ บนเนื้อที่2 ไร่ผมได้ขุดบ่อไป2 บ่อ เอาไว้เลี้ยงปลาครับ ปลูกผัก สวนครัว บ่อนี้จะเป็นบ่อปลาเลี้ยงแล้วก็ปลาธรรมชาติ ปลาเยอะมากครับบ่อนี้ ส่วนบ่อนี้จะเป็นบ่อปิด คือผมจะไม่ให้น้ำจาก ข้างนอกมาเข้ามาในบ่อได้เพราะว่า จะเก็บไว้กินไว้ใช้ครับบ่อนี้น้ำใสมาก ตอนขุดก็เจอตาน้ำครับน้ำออก นี่ผมได้ปลูก หลายๆอย่างครับมี ทั้งกะเพราพริก มะละกอ ที่ตรงนี้จะเป็น ดินเหนียวผสมกับ หินลูกรังครับจะปลูก อะไรยากนิดหนึ่งต้องใส่ปุ๋ย มีตรงนี้ก็มีกล้วยหอมทองครับ ต้นนี้สวยมากใส่ปุ๋ยเยอะ ปกติจะ ไม่ค่อยได้ดูแลก็ ต้นจะแคระแกร็นประมาณนี้ ไม่ค่อย เหมาะกับดินเหนียวเท่าไหร่ ถ้า กล้วยที่ชอบดินเหนียวก็จะเป็น กล้วยน้ำว้าครับ นู่นครับ โตไวมาก ตัวนี้ปลูกมะนาว ตัวนี้เป็นทุเรียนทดสอบครับทดลองปลูกดูจะขึ้นหรือไม่ขึ้น จะให้ผลผลิตหรือไม่ก็ต้องรอติดตามต่อไปครับ เมื่อก่อนก็เป็น ทุ่งนาครับ เราก็ มาพัฒนาให้เป็นแหล่งอาหาร บนเนื้อที่2 ไร่ ทำนาก็1ปี ใช้เวลาแค่4เดือน พื้นที่นา อีก8เดือนก็ทิ้งร้างเอาไว้ โดยไม่ใช้ประโยชน์อะไรเลย ผมก็จึงมีแนวคิด ว่าเราต้องพัฒนาแหล่ง อาหารให้มีอาหารกิน ตลอดปี นี่ครับกล้วยน้ำว้า กำลังออกเครืออีก หลายต้นเลยครับ สวยมาก ตัวนี้ก็เป็นชะอม ชะอมนี้ก็ปลูกตั้งแต่เริ่มขุดใหม่ๆครับ2ปีแล้วครับ ประมาณ20กว่าต้น ได้เก็บกินทุกวันครับช่วงนี้ มีผักหวานแซมนิดหน่อย อันนี้ผมเพาะเองครับ ทดลอง ก็มี ฝรั่งกิมจูครับ อันนี้ปลูก ได้1ปีแล้วครับ ยังไม่ให้ผลผลิต ให้ชมบรรยากาศรอบๆสวนไปเรื่อยๆครับ คำว่าเกษตรพัฒนาเราจะพัฒนาอะไรก่อน เราต้องพัฒนาตัวเองครับ พัฒนาความคิด คิดที่จะเปลี่ยนแปลงจากเกษตรเดิมๆเก่าๆ ที่ทำแต่นาอย่างเดียว โดยที่ ใช้เวลา1ปีแค่4เดือน ในการ ให้ ผลผลิต แล้วก็อีก8เดือนทิ้ง พื้นที่โดยที่ไม่ใช้ประโยชน์อะไรเลย แล้วก็มาพัฒนาความคิดของตัวเองว่า เราต้องสร้างแหล่งอาหารให้ มั่นคงก่อนครับ นี่เป็นตู้เย็นขนาดใหญ่ของเรา มี ผักสดกินทุกวันครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปดูว่าวันนี้มีอะไร มีกับข้าวอะไรบ้างครับ ก็มีดอกไม้แซมๆบ้าง เพื่อความสวยงาม นี่ครับกับข้าวของเราวันนี้เห็ดก็ยังมีให้เก็บ ทุกวัน จะอมครับ1 กรัม ครับผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม เดี๋ยวจะมีอะไรนำเสนอในคลิปต่อๆไป จุงกะสวัสดีครับ